มาเดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีนะครับการ แปลงกล่อง แมกเนติกมอเตอร์ประตูม้วนนะครับ อันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับเป็นรุ่นที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับผมก็ไม่มั่นใจสายแต่ ทางพี่ช่าง จะเอาไปใส่เองนะครับผมก็เลยมาทำคลิปนี้ นะครับผมออกสายไว้ให้หมดนะครับพี่ช่างบอกว่าไม่มีรีโมทผมก็เอาแต่ manual ออกไปนะครับ ก็สาย สีแดงคู่นี้นะครับเข้า capacitor แล้วใส่ไว้ในกล่องเลยนะครับที่เหลือก็ข้างในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ไปถึงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็จะไป เนี่ยมันจะมีสายนะครับนี่ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะครับอันนี้เป็นเส้นสวิตช์กับเส้น ไฟเข้าเรารู้อยู่แล้วนะครับอันเนี้ยมันจะมีอยู่3 4ตรงนี้แหละ3.3 3เส้นตรงนี้แหละ ก็จะงงๆหน่อยนะครับแต่ก็ไล่ไปทีละชุดทีละชุดจะไม่งงนะครับ อันดับแรกเลย เรา ไล่ ตรงไหนเราจะเริ่มจากตรงไหนสมมุติว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ชุดมอเตอร์นะครับชุดมอเตอร์เราก็เริ่มตั้งแต่ชุดมอเตอร์ก่อนเลย นี่นะครับผมจะเขียนไว้ว่าเข้ามอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะออกมาทั้งหมด5เส้นนะครับเท่าที่เห็นนะครับ มอเตอร์เท่าที่พี่ช่างส่งมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่เท่าที่ส่งมาจะมี5เส้นนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ที่จะออกจากมอเตอร์นะครับ แต่นะครับ ไอ้2เส้นนะครับต้องไปจับโอห์มดูนะครับว่า2เส้นที่สีเหมือนกันสีเทาเนี่ยครับ สีเทา2เส้นเนี้ยสีเหมือนกัน ผมมั่นใจได้ว่าน่าจะเป็นคู่ฟิวส์อุณหภูมิอยู่ในขดลวดนะครับ อันนี้ก็แยกออกมาเลยนะครับเราแยกออกมาเกินเลยไอ้สีเทาเหมือนกันนะครับแยกออกมาก่อนเลยแล้วทีนี้ก็จะเหลือ3เส้นนะครับแดง เหลือง นะครับน่าจะเหลืองดำขาวนะครับเหลืองดำขาวตอนนี้ เราก็ นี่นะครับผมก็จะเป็น3เส้นอย่างนี้นะครับ เหลืองดำขาวแต่อันเนี้ยสีมันจะไม่เหมือนแน่นอนแต่ว่าผมจะ mark ไว้ว่า R1 S1 S2 นี่นะครับ วิธีการวัดก็อย่างนี้ครับ มอเตอร์รุ่นนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไล่จับเป็นทีละคู่นะครับก็ค่อนข้างจะงงนะครับ สมมุติว่าจะมีเหลืองแดงดำนะครับ ไอ้เหลืองดำขาวนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ เหลือง ดำ ขาว เราจะเอาอะไรเป็นหลักก่อนอันดับแรกเลยนะครับเราจับโอห์มนะครับ สมมติว่าเราจับโอห์ม เหลือง กับดำนะครับ เหลืองกับดำ ได้สมมุตินะครับ อันนี้สมมุตินะ แต่โอห์มความจริงผมไม่มั่นใจนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่สมมุติว่าอย่างนี้นะครับ เหลืองกับดำ เหลืองกับดำได้5โอห์มนะครับ แล้วก็ เหลือง ขาวนะครับ แล้วก็วัดเหลืองกับขาว นี่ครับ ได้เท่าไหร่ได้5โอห์มนี่ครับ แล้วตอนนี้ เราเอา ดำ ดำกับขาวได้กี่โอห์มสมมติว่าดำกับขาว ได้10โอห์ม อ้าว10โอห์มอย่างนี้เท่ากับว่าเราจับเส้นหลักถูกแล้วนะครับ ก็ ถ้าอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้เอาเป็นอย่างนี้ก่อน ก็เท่ากับเส้นเหลืองเป็นหลัก เราก็เอาใส่เส้นเหลืองเป็น R เลย อันนี้ ดำกับขาวก็เป็น S นะครับ S1 S2 นะครับ อย่างนี้นะครับ หรือ ถ้าว่า อันนี้นะครับ สมมตินะ เอา เมื่อกี้เรา อย่างนี้นะครับหรือว่าเหลือง ดำขาวนะครับ หรือว่า เราวัด เหลืองกับดำ เหลืองกับดำ ได้5โอห์มนะครับ เหลือง ดำ จะงงหน่อยครับ ดำ ดำกับขาวได้10โอห์มนะครับ อย่างเงี้ย ดำกับขาวได้10โอห์ม ก็เหมือนกันนะครับ คือพูดง่ายครับ เราต้องหาเส้นหลักให้ได้นะครับมันยิ่งพูดยิ่งงงครับ การวัดสายมอเตอร์ สมมติว่าเรา มันจะมีเมื่อกี้ดำ เหลืองขาวใช่ไหมครับดำ เหลืองนะครับ ขาว นี่นะครับ สมมติว่าเราเอาดำเป็นหลักนะครับ เราเอาดำเป็นหลัก ดำกับขาวได้10โอห์มเลยอย่างนี้ครับ นะครับ ส่วน เหลือง กับขาว นี่ครับเหลืองขาวได้5โอห์ม เหลืองดำ5โอห์มอย่างนี้เท่ากับเหลืองก็เป็นหลักนะครับเหลืองเป็นหลัก ขาวก็ดำก็เป็น S นะครับ S1 S2 นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้ว เอาจะพูดว่ายังไงวิธีการวัดมอเตอร์ก็คือมันจะมีเส้น สมมติว่า ดำ เนี่ยครับ เหลือง ขาว ดำ สมมติว่า เอาอะไรอะ เหลืองกับขาวเงี้ย เหลืองกับขาวได้10ใช่ไหมครับ แล้วเรามาวัดเหลืองกับดำได้5ก็แสดงว่า ผิดนะครับ แสดงว่าไม่ใช่ มันต้องแบ่งครึ่งนะครับ อย่างนี้ครับ สมมติว่าเอาสมมติเราต้องเอาเส้นหลักเป็นหลัก เอาเส้นยึดเส้นไหนเป็นหนึ่งเป็นหลักก็ได้เอาง่ายๆครับ ผมยิ่งพูดยิ่งงงนะครับ เพราะจุดตรงเนี้ยผม อธิบายค่อนข้างจะยากนะครับ สมมติเอาดำ ครับ เหลือง ขาว ดำ ดำกับเหลืองได้5เส้น ดำกับขาวได้5อย่างนี้ครับ แล้วก็วัด เหลืองกับขาวได้10นี้นะครับ ก็เท่ากับว่า เส้นดำเป็นหลักนะดำเป็นหลักก็นี่นะครับดำเป็นหลักก็นะครับ นี่ดำเป็นหลัก ดำเป็นหลักก็ใส่ไปเลยคำว่า R R นะครับ ใส่กับตัว R ไปเลย แล้วก็อันนี้ ก็ เป็น S นะครับ เป็น S1 S2 อย่างนี้ครับ มันจะงงตรงนี้แหละครับ แต่ว่าค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำแล้วก็เข้าใจแล้วก็จะไม่ยากนะครับ ปุ๊บ อันนี้ก็ใส่ตามนี้เลยนะครับเพราะอันนี้เป็นจะรวม อันนี้เป็นขึ้นเป็นลงคือแค่เป็นซ้ายเป็นขวา หมุนซ้ายหมุนขวานะ อันนี้ขั้นตอนแรก จบไปแล้วหนึ่งนะ งงตรงอื่นไม่น่างงอ่ะจะงงตรงมอเตอร์นี่แหละ ถ้ากับ เราเริ่มต้นที่สายมอเตอร์ จบไปแล้วหนึ่งชุดนะ เราจะไปอะไรต่อ ไปฟิวส์กับเบรกเลยก็ได้ครับ ก็ คู่ฟิวส์ก็อย่างที่ผมบอกครับ น่าจะเป็นคู่เทาเนี่ยครับ นี่นะครับ คู่สีเทา นี่ครับ สีมันจะเหมือนกันนั่นแหละครับ สีมันจะเหมือนกันคือมันจะคู่คือคู่ฟิวส์นะครับ สีมันจะเหมือนกัน วัดโอห์มให้มันได้น้อยที่สุดอ่ะ น่าจะ0โอห์มนะครับ 0.1 อะไรประมาณนี้แหละ 0.1 ก็นี่ก็เอาไปเข้าเลย เอาไปเข้าคู่ฟิวส์เลย ผมจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับดำกับขาวเส้นนี้เอาไปเข้าคู่ฟิวส์เลย แล้ว ก็มีอะไรอีกเบรกนะครับนะ มีเบรก เบรกคือเบรกนี่นะครับ เบรกเส้นสีนะ ส่งรูปพี่เขาส่งรูปมาให้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เส้นมันมาจากคอยเบรกครับ มันจะมีจากคอยเบรกคู่หนึ่ง มองไม่มีเลยนะครับ ไม่มีนะครับ มันจะมีโผล่มาจากคอยเบรกอะครับ เส้นหนึ่งคู่หนึ่งอะอันนี้ไปเข้าเลยนะครับอันนี้ก็จะเขียนว่าเบรกนะครับ ก็จะเขียนว่าเบรกนะครับ ก็อันนี้เท่ากับว่าคู่ฟิวส์กับคู่เบรกจบแล้ว ทีนี้ ก็เสร็จแล้ว ก็เหลือคู่ limit นะครับ limit นี่ครับผมจะ mark ไว้ว่า limit นะครับ limit ก็จะมี3เส้นนะครับ นี่ครับ ดำอันนี้ผมก็จะดำเป็น L นะครับดำเป็น L น้ำตาล กับขาวเป็น stop 1 stop 2นะครับ ก็เป็น S1 S2 อย่างนี้ อันนี้ไม่ยากเลย อันนี้ limit นะครับ limit 2ตัว limit นะครับ limit 2ตัวจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็ จะมีสายไฟอย่างนี้นะครับ นี่ limit นะครับ จะมีเส้นหนึ่งนะครับ โยงเข้ามากับนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ผมจะ mark ไว้ว่าเส้น L นะครับ เส้น L L ก็ยิงตรงมาเลย L ตึ๊กนี่เข้านี่เลย เห็นไหมครับ เข้านี่เลย ก็จะเหลือ S1 กับ S2 นะครับ นี่ครับอันนี้เข้า L นะครับ S1 นะครับ ก็เข้าตัวนี้นะ stop 1แล้วครับ S1 S2 ก็มาเข้าตัวนี้ เป็น stop 2นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ limit ไม่มีอะไรยากครับ limit ง่ายง่ายที่สุดแล้ว นี่ครับก็ตอนนี้ถ้าแค่นี้ก็จบแล้ว จริงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นสายสวิตช์ก็น่าจะเข้ากันอยู่ประจำอยู่แล้วครับไม่ยากครับก็สี แดง แดงกับเขียวเป็น stop นะครับ แดงกับเขียวเป็น stop เนี่ยคู่แดงกับเขียวเป็น stop เหลืองกับขาวเป็นขึ้นหรือลงนะครับแล้วแต่เราจะสลับเอา นะครับ แต่ ย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาต่อเสร็จแล้วนะครับถ้ามันทำงานได้จริงๆแล้วนะครับ สมมติว่าเรากดขึ้นนะครับกดขึ้นมันต้องเดินมาทางนี้ใช่ไหมครับ เราก็ ยังไม่ต้องให้ลูกกลิ้งมาเตะนะครับเราไม่ต้องให้ลูกกลิ้งมาเตะเราลองเอาสวิตช์เอาไขควงหรือเอาอะไรไปกดดูก่อนนะครับ ว่า มันตัดหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ตัดแสดงว่ามันมาตัดตัวนี้นะครับ เราก็ จะสลับสายเส้น S1 กับ S2 นี่ก็ได้ง่ายๆนะครับ สลับอันนี้ไปไว้เส้นนู้นซะก็จะง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปสลับอะไรเยอะแค่นั้นแหละครับ อันนี้ครับเป็นหลัก ก็ประมาณนี้ ส่วนสวิตช์ก็ไม่มีอะไรยาก นี่ครับประมาณนี้ ก็ อันนี้ใส่คาปาแล้วก็ไว้ในนี้เลย ส่วนบิดไดโอดผมใส่ไว้ให้แล้วไว้ในนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้ามันติดขัดอะไรลูกค้าก็ทักมาหาผมแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมาลองไฟดูนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาลองไฟดูอันนี้ฟิว คู่ฟิวจับชนกันไว้ก่อนครับ คู่ limit L1 L2 เอ้ย L แล้วก็ S1 S2 ชนไว้ก่อน มา เสียบปลั๊กอยู่ไหน นี่นะครับ ตัว1ตัว2ดูนะครับดูตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะกดนะครับ เส้นไหนหลุด นะครับ เส้นฟิวอยู่ไหน ฟิว นี่นะครับ นี่ครับ ตึ๊บเราจะกดขึ้นก็ไม่ได้นะครับจะทำอะไรก็ไม่ได้นะครับนี่จะทำอะไรไม่ได้เลยต้อง stop ตึ๊บแล้วกดอีกทีตึ๊บนี่เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้ก็กดหยุดแล้วก็พับหยุดพับหยุด แล้วก็ปั๊บ นี่ครับอันนี้คือเดินซ้ายเดินขวานะครับ นี่ ครับ ครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มอเตอร์นะครับ รุ่นเนี้ย ผม ก็บอกตรงๆว่าไอ้ ลูกค้าที่ส่งมาไอ้มอเตอร์ตัวเนี้ยที่ลูกค้าส่งมารูปส่งมานะครับผมยังไม่เคยแปลงนะครับ แต่ สายมอเตอร์จะคล้ายๆกันหมดนะครับแต่คือรุ่นนี้ยังไม่เคยแปลงผมเลยยังไม่ได้ทำคลิปและยังไม่ค่อยมั่นใจ 100% ว่า วงจรที่ เพราะว่ามันจะมี2 step ครับอย่างนี้ วงจรมอเตอร์ครับมันจะ สมมติว่าไอ้รุ่นที่ทั่วไปอย่างนี้ จะมี อย่างนี้นะครับ R นะครับ R S นี่นะครับ R แล้วก็ S นะครับ S นะครับ อย่างนี้นะครับมันมีแบบว่าเอา capa นะครับนี่ capa เข้ากับ S อย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาไฟเข้าก็เข้า R แล้วก็เข้านี่ซ้ายนี่ขวานะครับนี่อย่างนี้นะครับนี่อันนี้ขวาอันนี้ซ้ายหรืออันนี้ซ้ายนี่ขวาอย่างนี้นะครับสลับกันอย่างนี้แล้วก็มี step นี้ มี step R R 2ตัว R 2เส้นแล้วก็มี S ออกมาเส้นหนึ่งอย่างนี้ครับ ก็จะมี capa มาค่อมขั้นกลางอย่างนี้ นี่นะครับ นี่ capa จะมีมาขั้นกลางอย่างนี้นะครับเวลาไฟเข้าก็จะเข้าอย่างนี้ L กับ N อย่างนี้ครับ L กับ N ใช่ไหมครับ L กับ N เนี่ยครับเวลาเสร็จปุ๊บมันต้องมาสลับ อันนี้ก็จะมาคู่กับนี้ นะครับพอเสร็จเดินซ้ายเดินขวาอันนี้ก็ต้องมาคู่กับอันนี้ อย่างนี้ครับ มันมีหลาย step นะครับผมก็เลย ถ้าเอามาให้ผมยังไงใช้ได้ 100% ครับแต่อันนี้ลูกค้า ไม่สะดวกส่งมาแล้วอยากจะเอาไปต่อเองที่บ้านนะครับเพราะว่า ทางพี่ช่างเขาบอกพอใช้มิเตอร์เป็นพอเข้าใจเรื่องการไฟฟ้าเรื่องไฟฟ้า ผมก็โอเคผมประกอบไปให้ตามนี้ถ้าผิดพลาดอะไรก็ส่งกลับมาเดี๋ยวผมแก้ให้โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบก็ ฝากผลงาน เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ